สวัสดีครับ วันนี้ยายถือไม้ไปทำอะไรครับ
ไม้เท้า กันล้ม
วันนี้คุณยายเรามา
ดู
ดูบ้านแมว
บ้านแมว
จริงๆสร้างมาเมื่อวานก่อนละ มา นี่คือบ้านแมว <laughs> นี่น้องแมว มาอย่าปล่อยให้ วิออกกันใหญ่เลย
โอ้ มีบ้านสวยด้วย
<laughs> เมื่อกี้แมวมันเล่นกันเปิดน้ำเลยนะ
เหรอ ไปเปิดมันทำไมถึง
แมวมันเปิดเอง
มันเปิดไม่ได้หรอก
ตอนนั้นอะอยู่ดีๆป้าบอกว่าน้ำมันเลยเปียกแล้วพอเห็นนะ <laughs> ไอเนี่ยมันเปิดอยู่ป้าบอกว่าอุ้ยตายแล้วตาย
นั่นนอนแง่แก่เลย
นี่มานอนเฝ้าบ้านไง
ไม่มีที่นั่งอะยาย
นี่บ้านแมว มันจะมี อันนี้ไอที่เป็นห้อยเอาไว้ให้แมวเล่นแล้วก็บ้านเป็นเสื่อ แล้วก็มีเป็นกรงแมวแล้วก็มีห้องน้ำแมวแล้วก็ อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ควรทำเป็นศาลเจ้าแมวดีกว่าแมวมันชอบไปนอนตามศาลเจ้าไง โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่ลืมเลยมันก็มีไอ้นี่ด้วย แมวกัดหมดเลยดุมากแมวเรา แล้วมีอาหารแมวอาหารเม็ดน้ำอะไรเนี่ยแล้วก็ของเล่นด้วยเราเรียกเดี๋ยวแมวเต็มแล้วมีนะแล้วก็มี
วิ่งเข้าแล้ว
<laughs> ตรงนี้ลูกพ่อน่ะมาแล้วลูกพ่อโอเคต่อไปเป็นกรงแมวแล้วก็มีที่นอนแมวข้างในก็มีที่นอนแมวอันนี้เป็นเสื่อ อันนี้ก็เป็นไออะไรเสื่อ อันนี้เป็นอะไรแคมป์คล้ายๆที่แคมปิ้งกันอะเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพอดีวันนี้รีบเดี๋ยวเมมเต็ม ทองดีกับถุงทองนี่จะไม่หายอีกต่อไปแล้วเพราะว่า
มีบ้านสวย
น้อง ใช่เขามีบ้านแล้ว
มีบ้านสวยด้วย
ใช่ <laughs> บ๊ายบาย